สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮาสิมาซื้อปลาหมึกย่างกินเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บคักแซ่บแน่ยังว่านี่ เหลืองอร่ามเลยแห้งๆเลยนี่จ้ำน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ งามงามพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่นี่เหลืองอื่นตึมเลย โอ้ยนี่ เหลืองอร่ามงามตาเด้อ ปลาหมึกย่างสิไล่ตานี่จักหน่อยล่ะ คนไทยก็ ส่งคือแห้งคักหลาย อร่อยอร่อยเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
กระรอก ตกตกตกหมาแล้วก็ลากมาแน่
มันมันวิ่งไล่อะไรของมัน
กระรอก
อ๋อ หอมหอมเหลืองเหลืองนี่
เฮ้ยนิดนึง ไปขาดทุน
<laughs> เดี๋ยวขาดทุนเดี๋ยวขาดทุน
แต่ช้าจะบอกไปกินเองบ้างเนี่ย
อืม โอ้ถ้าใส่ไม่หมดกินเองแน่ นี่เหลืองๆงามๆเด้อพี่น้องเอ้ยตอนใหญ่ๆนี่ มาซอยอุดหนุนเนี่ยเด้อ ปลาหมึกย่าง หอมๆแยกน้ำจิ้มให้ป้าด้วยนะเออ ถ้าเฮาราดเฮาบ่กินง่ายมันแสะนะ มันแห้งเวลาเรากินเราก็จิ้มเอาเลยมันจะอร่อย เหลืองๆอลามตาเลย ได้ไหมล่ะนี่เสียบได้กำไรไหมได้ไหม
วันนี้ ได้อยู่
อืม
ก็ทั้งหมดนะ
เออ ไม่หมดก็ขายให้เพื่อนฝูงตรงไหนมีก็ใส่มอเตอร์ไซค์ไป
ทั้งหมดอะ
ขี่ล้อแล่ล้อแล่
แต่ถ้าถ้าเราเข้าของว่าของวันเนี้ย แล้วเราเอาเก็บไว้ได้
ไม่ไม่เสียมันอยู่ในเย็นในนั่นน่ะถังน้ำแข็ง
อยู่ในฟิตเลย
อืม
ถ้าเรา
อยู่ในฟรีซไม่เสีย
อืมในฟิตไม่เสีย มันจะอยู่ได้นานเลยอ่ะ
ถึง ใช่ไม่เสียไม่เน่าไม่อะไร
อืม
ถ้าเราอยู่ในฟรีซ เก็บใส่กล่องเรานี่แหละเข้าฟรีซเลยเออกล่องเรานี่แหละ
อืมฟิตเลย
น้ำเลยไม่เข้า
อันนั้นถ่ายป่ะ
ฮะ
ถ่ายป่ะนั้น
มันถ่ายถ่ายที่มาทางนี้ เออ นี่พี่น้องเอ้ยใกล้แล้วล่ะเปียวเมื่อกี้ก็ใกล้แล้วล่ะ เริ่มแล้วนี่เหลืองๆงามๆเลยพี่น้องเด้อปลาหมึกย่าง
อันนี้เหลืองเลยเนี่ยกรอบเลยนะเนี่ย
งั้นแหละเอองั้นแหละป้าชอบแบบนี้เอออย่างนี้แหละ เวลาจิ้มเคี้ยวไปกรุบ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  เหลืองๆอลามตาเด้อพี่น้องเด้อปลาหมึกย่างมาซอยอุดหนุนเนี่ยเด้อนี่เปิดร้านใหม่นี่
มันจะเข้า มันจะเข้าไปเอาหลอดไฟหน่อยเหรอ
ได้ยังนี่
มันใช้ไม่ได้
ไปเปลี่ยนหลอด
ยังอยู่ต้องไปเอาบ้านเขาเอามาลากมาเอง
มี
มีอย่างนี้ก็ทำเสียบปลั๊กเลย
เออ เสียบปลั๊กเลยอ่ะ
อืมเดี๋ยวไปเถอะ
ทำเสียบปลั๊กเลย มันจะได้สว่างบ้องแบ้งอ่ะนะ
ป้ายังไม่ไปใช่ไหมทำคลิปอยู่ไหม
จ้ะ
ผมจะไปเอาแป๊บ
ไปเลยลูกไปเลย แต่ว่ามันจบแล้วเดี๋ยวป้าจะรอ
อืม
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในเด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย